ค่ะเจ๊แตคนในบ้านๆนะคะ วันนี้ มากินคั่ว
ตัวอะไร
แมงมัน ไปหามาวันนี้ ได้แค่นี้แหละ ได้ไม่เยอะ อืม หอมหอมหอม น่ากิน น่ากิน
นี่จะได้แค่ไหนนะใครจะรู้นะ
ฮะ
นี่ได้แค่ไหนนะใครจะรู้
เออ
อะไรนะ
คลิปไม่ค่อยยาวนะคะวันนี้ เมนู แมงมันค่ะ อร่อยนะคะ ยั่วๆค่ะ